กลายเป็นเรื่องร้อนแรงในโลกโซเชียล เมื่อมีผู้ใช้เพจ Facebook โพสต์รูปภาพ ซึ่งภายในรูปภาพเป็นแผ่นป้ายที่ติดกับเสาไฟฟ้า แต่ประเด็นอยู่ที่ข้อความบนป้ายทำเอาคนอ่านพากันเสียงแตก วิพากษ์วิจารณ์กับข้อความที่ระบุบนป้าย ว่าห้ามรถยนต์และรถจักรยานยนต์ที่ใช้แอปพลิเคชัน Bolt หรือ Grab มาจอดที่บริเวณนี้ หากฝ่าฝืนจะดำเนินคดีตามกฎหมาย ซึ่งบางรายก็เห็นด้วย บางรายก็มีการตำหนิที่เอาป้ายมาติดว่าห้ามจอด ล่าสุดผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปตรวจสอบที่บริเวณภายในซอยสุขุมวิทพัทยา 42 ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ที่มีการติดป้ายดังกล่าว จากการตรวจสอบพบว่ามีการเขียนป้ายนี้จริง ในพื้นที่ส่วนบุคคล หน้าร้านสะดวกซื้อ โดยติดทั้งหมด 3 ป้าย สอบถามนายจันทราอายุ 50 ปี วินจักรยานยนต์รับจ้างที่อยู่บริเวณใกล้เคียง ได้ให้ความเห็นว่าป้ายนี้ติดมาได้ 1 ปีกว่าแล้ว เจ้าของอพาร์ตเมนต์เป็นคนเอามาติดเอง เพราะว่ากลุ่มรถจักรยานยนต์แอปพลิเคชัน Bolt และ Grab มักจะมาจอดรับลูกค้า รวมกลุ่มกันเป็น 10 คัน มาจอดขวางหน้าร้านค้า จอดขวางพื้นที่ทางเข้าอพาร์ตเมนต์ทำให้ผู้ที่พักอาศัยอยู่อพาร์ตเมนต์เข้าออกลำบาก และยังทำพื้นที่สกปรก ทิ้งก้นบุหรี่เลอะเทอะ เจ้าของที่จึงไม่อนุญาตให้มาจอด แต่หากมาจอดรับลูกค้าก็มาจอดรับได้ ไม่ได้ว่าอะไร อีกอย่างก็เป็นสิทธิ์ของลูกค้าที่เลือกใช้บริการ ในส่วนของวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างกับกลุ่มแอปพลิเคชัน Bolt และ Grab ก็ไม่ได้อคติอะไร เห็นใจคนทำมาหากินเหมือนกัน ในส่วนของการมารับลูกค้าก็มารับได้ตามปกติ แต่จะมาจอดรอรับลูกค้าก็ขอให้จอดห่างกัน 100 เมตร ซึ่งเป็นกฎของรถรับจ้างอยู่แล้ว
ดูแลให้เขาเจ้าของที่เขาเป็นคนติด
เจ้าของที่คนติด
ใช่ครับ
เจ้าของที่ตรงนั้นใช่ไหมพี่
แต่ว่าไอ้ที่ว่าไม่ให้จอดคือว่าคือมันเกะกะหน้าร้านเขาจะถ้าปล่อยมันจะลามมันจะเยอะใช่ป่ะทีเนี้ยไอ้ที่ให้จอดไม่ใช่ไม่ให้จอดวิ่งมารับได้ไม่ได้นั่นอะไร
อ๋อ
คือสัญญาณนะคุณไม่จอดที่ที่เขาไม่ให้จอด ที่ที่เขาให้จอดเขาให้จอด แต่ว่า เวลาสัญญาณดังวิ่งมารับ ก็ไม่ได้มีปัญหา
อืม
แต่ว่าจุดที่เขาไม่ให้จอดก็ขอร้อง
อ๋อก็คือที่ป้ายนี่เป็นที่ส่วนบุคคล
ให้ความร่วมมือหน่อย ใช่ไอ้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยที่ว่าใกล้เซเว่นแต่ก็ไม่ได้ว่าก็ให้จอดว่าคนที่เขาพักอยู่ในตึกก็ไม่ได้ว่าอะไรก็คือนั่นแหละ
อ่า ครับ ครับ อืม
แต่คือว่าไอ้จุดที่เขา คือว่าไอ้เซเว่นเขาก็พูดไม่ได้
ครับ
ทีนี้ถ้ามัน เห็นไหมอยู่อรุณไทยอ่ะพอมันเกลื่อนแล้วทีเนี้ยไอ้รถเขาจะเข้าจะออกไอ้รถมันที่จอดรถของ ลูกค้าเขาก็ไม่ได้จอด
ก็คือตอนแรกคือก็
ใช่
พวกแอปพลิเคชันเนี่ยมาจอดคือเป็นกระจุกกระจุกเป็น
ใช่ใช่
เหมือนมารองาน
กลุ่ม
ทีนี้มันเยอะเยอะเยอะ
ใช่ไหม
อ่า
มันก็เจ้าของที่เขาก็เลยแบบโอ้ยมันจะนั่นไปที่ก้นบุหรี่
ครับ
อืมสกปรก
ใช่ใครรับผิดชอบอะไรที่มันก็เกลื่อนไปเลยื
อ ม
นั่นแหละแต่ คือว่า ไม่ได้ว่าห้ามไม่ให้เขามารับให้เขามารับได้เลยสัญญาณดังมันห้ามไม่ได้อยู่แล้ว
อืม อืม
ครับ
แต่ว่าเวลา จุดที่เขาติดป้ายไม่ให้จอดคือ มันไปแต่ว่าคุณจะหยุดตามซอกตามมุมไหนคุณสัญญาณดังวิ่งเข้ามารับได้เลยมันห้ามไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ ครับ
ผมก็มีไอ้โค้ดผมก็มี
แล้วพี่คิดเห็นยังไงกับที่เขามาติดป้ายแบบนี้ครับ ที่ติดว่าห้ามรับห้ามอย่างเงี้ย
ก็ ใช่ใช่ก็คือถ้าไม่
เรา
ในเหมือนอาชีพเดียวกันนะพี่คิดว่ายังไง
รู้สึกไงบ้าง
รู้สึกยังไงบ้าง
ก็คงถ้าไม่ทำอย่างนี้มันก็คงจะ นั่นแหละก็คงจะใช่ไม่เป็นระเบียบ
ไม่เป็นระเบียบ อืม
อย่างเซเว่นเขาก็พูดไม่ได้เพราะเซ
ครับ
อืม
เว่นเขาคือเป็นลูกค้า
อืม
บางทีก็คน
แต่ฝั่งพี่ที่วินมอเตอร์ไซค์นี่ไม่ได้มี
ไม่ได้มีไม่ใช่มันไม่ใช่ครับพี่มันเป็นข่าวหลายครั้งแล้วก็มีคนมาสัมภาษณ์หลายครั้งแล้วแต่เราก็อธิบายให้เข้าใจบางคนไปตีความว่าโอ้โหวินกันท่าอย่างนี้ไม่ใช่
ไม่ได้ด่าไม่ทะเลาะอะไร อ่า ครับ ครับ ครับอืม
อันนี้เจ้าของ
เราไม่ได้ไปติดเอง
เขามาติดเอง
เราพี่ยืนยันไม่ได้ไปติดเองเจ้าของ
ใช่ใช่ใช่เจ้าของที่
ที่ อืม
ครับ
ก็คือเจ้าของที่ที่เขาให้เซเว่นเช่าแหละ
อืม
นั่นแหละ
แล้วอย่างนี้พี่อยากฝากอะไรกับคนที่ไม่รู้ไหมที่เขาแบบมาแสดงความคิดเห็นเนี่ยเขาจะคิดในแง่ลบ
ก็คือข่าวตัวเนี้ยมันหลายรอบแล้วไงเป็นข่าวหลายรอบบางคนไม่เข้าใจก็คือไปตีความ
ครับ
ไอ้
ก็คือพี่วินไม่ได้ห้ามไม่ให้จอดแต่อย่า
ไม่ได้ห้ามก็คือจอด
แต่เจ้าของที่ไม่ให้จอด
ไอ้จอด เนี่ยคือไอ้จุด
อ่า
ครับ
ที่เขาไม่ได้ห้ามก็คือจอดได้คุณก็จอดไปตามซอกตามมุมแล้วก็จอด
อืม ครับ
แล้วเวลาสัญญาณดังผมห้ามไม่ได้อยู่แล้ววิ่งเข้ามารับมันอยู่ที่ลูกค้า
ครับ
ครับ
ใช่
ลูกค้าจะเลือกนั่งอะไรก็
ใช่
ลูกค้าเนาะ
แต่บางทีไอ้จุดที่เขาห้ามอ่ะก็ขอความร่วมมือแค่นั้นแต่บางทีหาว่าวินไป
ขายขวางหน่อย
ไล่ที่กันมาไม่ใช่
แก้ข่าวเลยอ่ะ ผมเพิ่งลงเพจเมื่อวาน
แต่ว่ามันหลายมันก็มี เจ้าที่มาถามหลายรอบแล้วแหละก็อธิบายให้เข้าใจ
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.